สวัสดีครับ ผมชัยพงศ์ลาภเลี้ยงตระกูลนะครับหรือเรียกว่าพงศ์ก็ได้นะครับ ผมเป็นผู้แต่งหนังสือนะครับ ชื่อว่า Automation Marketing นะครับ เล่มสีชมพู ลองไป search หากันได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมเป็นผู้สร้างแพลตฟอร์มนะครับที่ชื่อว่า PAM Marketing Automation นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Marketing Automation ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำงานในวงการการตลาดนะครับทำงานกับ Data เกี่ยวข้องกับการตลาดเนี่ยมาเป็นเวลา สิบ กว่าปีนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ Facebook ยังไม่เข้ามาเลย iPhone ยังไม่เข้ามาเลย สมัยนั้นนะครับ เราใช้ Third Party Data กันเป็นส่วนมากนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย Third Party Data มีความสำคัญน้อยลงแล้วเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็ไม่ส่งไปใน Facebook แล้วนะครับ ดังนั้น First Party Data นะครับกำลังจะเป็นยุคใหม่นะครับที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจมันและนำเอามาใช้นะครับหรือที่เราเรียกว่า Cookieless World แน่นอนว่าการทำแคมเปญการตลาดนะครับ ในมุมของนักการตลาดเราจะต้องทำแคมเปญให้ตรงกับ segment ของลูกค้าใช่ไหมครับ ดังนั้นในการที่เราจะทำความเข้าใจ segment ของลูกค้าได้นะครับ เราจำเป็นต้องมี Data นะครับ และต้องมี tool ที่ดีในการที่แบ่งตัว segment ต่างๆเนี่ยออกตาม condition ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น segment ของลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ใช้จ่ายสูงนะครับ ลูกค้า segment ของลูกค้าที่มาใช้จ่ายกับเราบ่อยนะครับ หรือว่า segment ของลูกค้าที่มาใช้จ่ายกับเรานานๆครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละ segment เนี่ยนักการตลาดเนี่ยจะต้องส่ง message ให้กับแต่ละ segment เนี่ยที่แตกต่างกันไป tool เอา Marketing Automation เนี่ยครับมันจะเข้ามามีความสำคัญณจุดนี้คือจะสามารถทำการแบ่งลูกค้านะครับเข้าในแต่ละ segment โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการที่ export ข้อมูลเป็น Excel มาแล้วก็มาฟิลเตอร์เองนะครับ แล้วก็เอามาสร้างเป็น segment เองนะครับ ตัว tool ตัวนี้ครับมันจะทำให้ segment เหล่านี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และเราสามารถสร้างแคมเปญครับส่ง message ไปใน segment ต่างๆ เหล่านี้ได้โดยอัตโนมัติ จริงแล้วเราอาจจะเรียกได้ว่าผลลัพธ์ก็ต่างกันมากเลยแหละครับ เพราะว่าในยุคถัดไปจากนี้ครับ เรามองได้เลยครับว่าธุรกิจที่ไม่ได้เอามาใช้เนี่ยอาจจะไม่สามารถเราเราอาจจะเรียกได้ว่ามันจะไม่สามารถไปต่อได้ยุคถัดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุนของธุรกิจเนี่ยมีสูงกว่าต้นทุนของธุรกิจที่นำเอา Data และ Marketing Automation มาประยุกต์ใช้นะครับ อยากฝากถึงนักการตลาดทุกท่านนะครับที่กำลังจะ up skill ตัวเองนะครับจาก traditional way ของ Marketing นะครับให้กลายเป็นการตลาดโดยใช้ข้อมูลหรือว่า data driven marketing นะครับสิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือ mindset ของตัวเองนะครับแล้วก็วิธีการคิดที่ถูกต้องของตัวเอง ในการนำเอา Data มาใช้นะครับสิ่งนี้นะครับถ้าเราเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับอาจจะใช้เวลานานในการศึกษานะครับในคอร์สของเราคอร์สนี้นะครับ Data Analytics for Marketer นะครับจะรวบรวมวิทยากรหลากหลายท่านนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับ Data ในแต่ละแง่มุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา Data เข้ามา cleansing data นะครับหา insight จาก Data การ set strategy ต่างๆนะครับกับ Data เหล่านั้น การ set goal ต่างๆกับ Data เหล่านั้น การสร้าง segmentation การทำโปรโมชั่น การหาราคาที่เหมาะสมจาก Data ที่ได้รับมา และการสร้างแคมเปญที่เหมาะสมจาก Data เหล่านั้นนะครับ รวมไปถึงการสร้าง Visualization Dashboard ต่างๆนะครับเพื่อแสดงผล Data เหล่านั้นได้อย่างสวยงามนะครับนำเอาไปใช้ในการหา Insight ได้ต่อไป และการวัดผลจาก Data เหล่านั้น หลากหลายครับสิ่งเหล่านี้วิทยากรหลากหลายท่านนะครับจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่เคยทำงานกับ Data เหล่านั้นมานะครับมาสอนนักการตลาดทุกท่านนะครับให้มีหลักการที่ถูกต้องในการทำงานกับ Data นะครับ ก็ขอแนะนำครับว่ามาเรียนคอร์สนี้กันครับเพื่อ up skill ทางด้าน Data นะครับแล้วก็ต่อยอดทางด้านการตลาดได้อย่างมือโปรครับ